โอ้ยปลาไหลที่นี่เฮ้ย
ส่งไปอยู่ไอ้เมฆอีกก่อน
เฮ้ ย
ส่งไปอยู่ไอ้เมฆอีกก่อน
ลืมว่าปากอยู่ในน้ำหนูลืมว่าตรงปากหนูอยู่ในน้ำ
ปลาถุงเดียวอันละ เราจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ อะหนึ่งสองสามเราจะกินทุกอย่างไม่ได้นะปลาเราก็กิน ผักหวานเราก็เก็บ เห็ดเราก็เก็บมาแล้วโน่นลังยังใหญ่โน่นเห็นบอพี่น้อง เราจะกิน
เออพี่น้องเอ้ย
ลูกเสืออำพรางอำพรางหนาเป็นลูกเสือสำรองเด้ไป
ไป
เจ้าแล้วลูกเสือสำรอง
เจ้านั่งหลังเลย
ครับ นั่งหลัง
เออ <laughs> เจ้านั่งหลังให้ข่อยว่าเอาแม่ไม่ถือมาเป็นไงม่วนบ่มื้อนี่
มวนมาอีกอยู่
มาอีกอยู่
พอเห็นทั้งมิมแล้วค่ะเดี๋ยวเบิ่งมิม
ปวดคิงเนี่ยแต่เช้าเจ้า
ก็มั่งเขียวอะ
ฮะ
ฮะ
ปวดคิงด้วยบ่
ยืนไปเฮ็ดงานไหนบ่เนาะ
ว่าอยู่ดอยหมูหมูมื้อนี่
อันนี้ซาดครับ ซาดอะไร ซาดเกลือ ยายแดงหน้าแดงหมด
ปล่อยเรียบร้อยบางสิเลยบ่ว่าเฮ็ดกับเขาวอยู่
ปลาไหลครับพี่น้อง
ปล่อยเรียบร้อย
ปล่อยเรียบร้อย อืม
มันเอายอดแดงดูเด้สมอ่ะ
เอาลองชิมดิ
เอาเอาไปต้มสมต้มหยังพอได้อยู่
เนาะต้มสุกปลาบ่
ไหน เปรี้ยวขนาดไหน
อืมพวกนั้นมันสิเปรี้ยวละมุนคือคล้ายๆใบใบโม่งใบ
เนี่ยหึ
เอาเจ้าเว้าเด้เมื่อกี้นี่เจ้าสิไปไปหาบักฮุงมาทำไง
มะคุ
เอามาเมื่อคืนนี่บ่แม่นบ่
เขามีแล้วเขาเรียบร้อยแล้ว
บ่ลุงแม่ขยับให้พี่เขาด้วยลูกอ่า
โอ้
เอานี่เขาตัวเออมา
วงใหญ่เถอะเนาะ
เอาลุงเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนดิ
อื้อหือ
ผมเอาหรอไป
ตัดทิ้งไปเลย
จับไปเอางมจับได้ปลาต้อยปลาขนมเขาอยู่โอ้ตัวไงเลย
หัวป่าหัวป่า
ใจเย็นใจเย็น
แต่ลง เขาลงนี่
เข้มบ่
เออ
บ่อยาก
เอานมนั่ง
ไม่
แต่ยังซับปะรดซับปะไหล
เออเราตอนอยู่อะไรนะแบบยอดผักหวานมัน
มาเกียบมาเกียบ
ยอดสับปะรดกับยอดสับปะไร
ยายแดงบอกว่า มานี่มานี่ว่าหัวปลาช่อนอยู่นี่ทั้งว่า
เออลุง
เจ๊
นั่งลงกัน
หัวปลาช่อน
เออ
รู้เหรอ
เอาวันนี้ผมก็ผมได้ปลาคอสามตัวดิ
แซ่บไหม
อืม
เออ พี่นายงุ่มในปลาคอสามตัวเลยมือ
อาจารย์เขาบอกมากิน
กินไปก่อนเลยคอยต่อให้
ข่อยว่าจะต้องไว้กินอหย่างแล้ว
เจ้าเลยชอบลูกคอยจริงๆ
ลุงวานแหว่าเป็นเลยป่าสองตัว
นี่ขายอดขายอีกแล้วอืมขายอีกแล้วเออ
พี่ใหญ่เนาะ
บัดที่แล้วว่าไปเอา
มายัง
ว่าไป หื้อแหซอยลุงเลย
หนู หนู
ฮะ
มันต้องล่างนะลูก
หนูได้ปลาหนูบ้านแหหนูได้ปลาสอง
บัดที่แล้ว
เออลองไปฝึก
ตัว
ฝึกฝึกดูแลแหด้วย
เอียงก่อนย้อนแล้วแล้วทิมเหียไว้มาติ
แล้วแล้วอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าให้พี่เมฆไปด้วย พี่เมฆอะจองขมังเวทเนี่ย ได้เลยอ่ะปลาเนี่ย
อืม
พี่นาพี่นามุดปูดแบบนึง
ปลากองปลากอง
เอาลูกสาวข่อยว่าธรรมดาเด้
ผู้แม่ว่าหยัง เจ้าสิเล่นน้ำติ
เอาแดง